คนในแคมป์ใครชอบร้องเพลงในห้องน้ำครับ เลือกระหว่างพี่โอมกับพี่ลีเลือกใคร
สวัสดีครับคุณ Ipodpro ผมขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่
ถ้ามอนไม่มืดคือชนะ เฮ้ยแต่กูมืดว่ะเฮ้ย
มานี่มอนเดี๋ยวพี่เซตนาคอนให้ เดี๋ยวพี่เซตนาคอนให้น้อง โอ้ มันโดนต่อยตามา ตาปูดเลย
ออกเกาะสะท้อนครับก็โดนเกาะสะท้อนตาย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ นั่นคือสารคดีตัวลีเมอร์นะครับ เราจะมีตัวลีเมอร์กัน
ตังค์เยอะแล้ว
รวยครับรวย ถ้าผมไม่ชนะวันนี้คือผมเหลือตังค์อยู่500
ถ้าผมไม่ชนะอะไร
540 บาท
ชนะดิถ้าผมไม่ชนะอะไรเฮ้ย
หาข้าวกินครับ
สวัสดี After Match EP ที่ 11 ไม่ก็ 12 อันนี้คือน้ำม่วงพี่บิ๊ก มีโค้กก็มีน้ำแดง น้ำส้ม แล้วก็มีสไปซ์น้ำมั่ว
รวม
เอาไปทำตาม
รวมมิตรรวมมิตร
น้ำมั่ว
คำถามแรก คนในแคมป์ใครชอบร้องเพลงในห้องน้ำครับ
พี่โอมเนี่ย
เอ้ยพี่โอมชอบร้องเพลงในห้องน้ำ
ยังไม่เคยร้องเลย มีแต่เปิดเพลง
ก็ดูเอาให้เปิดเพลงก็คือแล้วกับเรา
แล้วก็มีคำถามให้ม่อนเลือกระหว่างพี่โอมกับพี่ลีเลือกใคร
เลือกโอมเลย
เลือกโอมลีอะแล้วก็มีคนบอกอยากเห็นพี่ม่อนเต้น TikTok
ไม่เต้นครับ เต้นไม่เป็น
ร้องเพลงแทน
ร้องไม่เป็นเหมือนกันครับพี่โอมเต้นเป็นนะเต้นเป็นร้องเป็น
แต่ละคนซื้อข้าวอะไรกัน วันนี้
เทปแค่ครับ
โอ้ข้าวผัดปูไม่มีแล้ว
ไม่มีนะครับ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูมัน ไม่หมูแล้ว
กินข้าวอะไรครับอันนี้
กะเพราครับ
กะเพรา
ใช่
กะเพราอะไรอ่ะ
หมูเฮ้ยไก่
ใช่เปล่า
สั่งไก่ได้เหมือนหมูเลย ไข่ดาวก็ไม่มีต้องเป็นไข่ออนเซ็นมันเข้ากันยังไง
ไปไหนอ่ะ
คนเดียวดีกว่าเว้ย
ฝึกเดินคนเดียว ไปไหนอ่ะเป็นไอ้บูมเหรอเดินไม่หยุด
สวัสดีครับ คุณ Ipodpro ผมขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่
เอ้า สัมภาษณ์หน่อยว่าระหว่าง
ไม่ได้ชื่อหน่อย
ดูดิ พี่ปอนสัมภาษณ์ระหว่างเสื้อซีซั่นทำไมอยู่สูง <laughs> ระหว่างเสื้อซีซั่นนี้กับเสื้อซีซั่นที่แล้วพี่ปอนมีความชอบอันไหนมากกว่ากัน
เสื้อนี้ครับ
จริงเหรอทำไม
ชอบสีด
โอ้ยแต่ว่าอันนี้มันตัวใหญ่นะ
ำดีแล้วครับ จะได้ไม่อ้วน
กำลังตรงอยู่แม่งอยู่อีกเลนหนึ่งเห็นเลนเราโล่งเปิดปาดออกมา ผมก็หันมามองพี่นัท ไม่มี react อะไรเหรอวะ ไม่ชินเลยวะปกติไอซ์นี่คือ ปกติไอซ์กูสวนแล้วอะ ผมเห็นพี่นัทนั่งชิล
ดอมอ่ะนิ่งอ่ะนิ่ง
ใช่ดอมจริงไหมเนี่ยไม่เห็นพี่นัทหันมาบอกว่าด่าไปแล้วมันรู้เหรอวะ
ธนาถอดแว่น
ธนาธรอะไรนะ
พยายามเช็ดให้
ธนาถอดแว่น
วันนี้มอนห้ามมืดแค่นั้นแหละถ้ามอนไม่มืดคือชนะเอ้ยแต่กูมืดว่ะเฮ้ย
ใส่กลับได้
วันนี้แปลกๆแล้ว
ว่าแปลกๆทางใส่เสื้อยังผิดเลย โอ้ลาบูบูหน้าดำลาบูบูหน้าดำ
ข้างหลังนี่ว่าดำแล้วนะ อยู่ข้างหน้า
ลาบูบูดำ
ไม่น้องยังไม่อยากอาบน้ำ
ไม่รักษาความสะอาดเลย
มานี่มอนเดี๋ยวพี่เซตนาคอนให้ เดี๋ยวพี่เซตนาคอนให้น้อง แบบนี้สำคัญ ถ้าแพ้เราจะมีโอกาสน้อยขึ้นในการเข้าเพย์ออฟนะครับทุกคน
ล้างจานนะ
ไม่ล้างแล้ว ไม่ล้างแล้วผมแก้เคล็ดได้หมดแล้ว เดี๋ยวเซตนาคอสเดี๋ยวผมไปเซตให้มอนก่อน
นะแถมแจกเสื้อให้ด้วยนะแจกทุกคนมางานกันเยอะ
ใช่ครับกูฟรีอยู่นาย
ดุยนะเว้ย
นายตายนายตาย
กูเสีย
ไอ้มันสองทามมิ่งเลยมันสองทามมิ่งเลย
กูใช้แวนกูใช้แวน
เฮ้ยแวนฟิกมา
เฮ้ยเอาได้กูดันให้กูดันให้เอาเจ็บมาก
มันฉี่หายฉี่
ได้ได้
รอสุดเฮ้ย
มั่วนะเว้ยโดนแช่นะเว้ย
กูบังให้อยู่
ดูกูดิดูกูดิดูดิ
ดูอยู่
เฮ้ยกูได้บอลฟรีกูได้บอลฟรีนะเว้ยเล่นนั้นพอ
ตายตาย
มอนพี่มาอยู่
ไหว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 
มีอะไร
มีอะไรเปล่า
ไม่มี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 ชุบเออสวย
เฮ้ยมันลงไปหมดเลยมันลงไปหมดเลยนะดูดิ
กูเชนให้
ไหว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 
ไหวเฮ้ยกูตายนะเว้ยกูน่าตาย
ดูแวนด้วยดูแวนด้วย
ดูอยู่กูดูอยู่กูดูแวนอยู่
ดูแวนคนนึงดูแวนคนนึงดูแวนคนนึง
กูพิกตดแวนให้
แวนตาย
ตายตายตายแก๊งหลุดแล้วแก๊งหลุดแล้วแก๊งหลุดแล้ว
ตาย
กูเล่น
ดูแวนด้วย
ได้ด้วยเล่นได้ด้วยเฮ้ย
แวนกูถึงแวนกูถึงแวน
ฉี่ตายฉี่ตายฉี่ตาย
ตายตาย
เฮ้ย
เกี่ยวได้
เฮ้ยเกี่ยวได้ป่ะเกี่ยวได้ป่ะเกี่ยวได้ป่ะกูรอเรืออยู่พี่อมตายได้หน่อย
จะทำให้บูมจะทำกูดันกูชุบให้บูมไม่ต้องกลัว
พี่ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย
กูเกี่ยวกูเกี่ยวกูเกี่ยว
กูแช่ต่อ
มันมีตีมันมีตี
เราดู
ไม่ไม่
เล่นได้เฮ้ยเล่นได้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 
ให้อยู่
กูแช่ให้
แก๊งหลุดแล้วแก๊งหลุดแล้วแก๊งหลุดแล้ว
ไหวไหวไหว
เอาคนก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยแก๊งสับเกิดโอ้โหขอหมดตัว
โดนแวนแจ็คเดินมาปิด
เพื่อนมาช่วยแล้วไปกันหมดครับและ Deboom ครับเข้าไปยิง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 เสียความมั่นใจกลับมาสักหน่อย
13 ในสกอร์รวมทั้งหมดหน้าครับ
ฆ่าเลยฆ่าเลย
เดี๋ยววันนี้แข่งเลย
เฮ้ยยาน่าใส่กูหมดแล้วยาน่าใส่กูหมดแล้ว
ซิวตายซิวตาย
กูตายแข็งยีน่าแข็งเอ้ยเอ้ยมาจ้าฟิกมากู
จนแปะ
เฮ้ยจนฟิกมาจนฟิกมา
ดึงไปเลยดึงไปเลย
จนฟิกมาจนฟิกมา
จนได้ปะ
ตายตายตาย
ตายตาย
ตายหมดแล้วยาน่าหมดแล้ว
กูมีแพสซีฟอยู่กูมีแพสซีฟอยู่
มาจ้าฟิกแล้วมาจ้าฟิกแล้ว
ยีน่าหมดแล้วยีน่าหมดแล้วโอ้หมดแล้ว
มีแพสซีฟ
กูไม่มีไก่อาเราได้ไก่อา
เดี๋ยวแม่งมีของ
ใจเย็นนะมีบนด้วยนะ
มาจ้าแข่งแล้วเอ้ยยีน่า
มาจ้าตายมาจ้าตายมาจ้าตาย
ยีน่าฟิกไก่โกยีน่าฟิกไก่โกยีน่าฟิกแล้วยีน่าฟิกแล้ว
บ้านนะเว้ย
คนก่อนคนก่อนได้เว้ยเพื่อน
ยีน่าเนี่ยไอ้เหี้ยยีน่าเนี่ย
เฮ้ยกูตายนะเพื่อน
ล็อกซิลล็อกซิลไหว
นะอยู่กู
ตีบ้านหน่อยตีบ้านจบแล้วตีบ้านจบแล้ว
ได้ได้ได้เอ้ยตัวไหนติดเอ้ยเอ้ยอุ๊บโดนผลัก
พวกเขาไปแล้วอะ
Deboom Deboom รำเต็มวง
แตกต่างจากทีมอื่นนะฮะคนอื่นจะเป็นคนที่ก่อกวนเองไม่เห็นแคปชั่นนี้จากพี่วิน
กลับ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 
ไปแล้ว
ให้ปูแข่งแล้วเว้ย
ถ้าเราจะเลื้อนด้วยดีเลย เฮ้ยถ้าเราปิ๊ก
เฮ้ยชาลอตตายนะ
ตายตาย
สวยพี่ฮายาบิดแล้วนะ
บิดไปแล้วอย่าตายต่ออย่าตายต่อไม่มีเรียกนะเว้ยไม่มีเรียกนะเว้ย
ตาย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 
ไม่มีเรียกไม่มีเรียกไม่มีเรียก
ไปช่วยไม่ได้
ตายตายปูตายบวกได้บวกได้ไม่ต้อง
เล่นเลยบูมมาหา
อย่ากลับนะเว้ย
ไปอยู่รอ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 
รออยู่เฮ้ย
ใส่อ้อยกูใส่อ้อยกูใส่อ้อย
ให้ดู
เฮ้ยดูชาลอตหน่อย
ชาลอต
อ้อยจะตายอ้อยจะตาย
ชาลอตใหม่แล้วเฮ้ยชาลอตใหม่แล้ว
มันเบิร์ดของ
เฮ้ย
สวยสวยสวยชาลอตไหนบอล
ดูอยู่ดูพี่
ฆ่าชาลอต
กูตายแล้ว
กูยืมไปให้ป๊อต
ตายวะ โดนตบออกวง
หา damage แล้ว
กูเห็นแล้วว่าคลิปเข้าแล้วมึงเสีย ulti คือจบแล้วไอ้บูมมึงน่าโดนโถมแล้ว
ใช่ฮะแต่คู่นี้ไม่ซึ้งนะ
มันมีแปะไม่แปะ
ไม่อยู่กลางสามเลย
เอียงล่างหมดเลย
พี่ไม่สี่นะมอน
กูช่วยเดินลองได้นะ
ต้องเสีย ulti ป่ะ เฮ้ยเราสุดนะเว้ยฟาเรนตายฟาเรนตาย
ตายตาย
กูลงมาอยู่
ตัวเสียปิก
ลิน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 
คิกซี่แข่งแล้ว กูดึงลำออกให้
คิตตี้ฟิก
เฮ้ยอีลิน
ดูดีดูดีดูดี
ตาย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 เฮ้ยเอาฟอร์เรนก่อนเลยพวกมึงอะ
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยฟอร์เรนดอกใส่กู
ฟอร์เรนตายนะเว้ย
เฮ้ยกูดึงมาทำไม
กูสับหมด
มาดามตายมาดามตายเฮ้ยคิกซี่ฟิกกับกู
ลันดอยตายลันดอยครึ่งหลอดลันดอยครึ่งหลอดนะ
เฮ้ยเรียนตาย กูตี
ลันดอยจะตาย
ดอตายดอตายขีบเข้าขีบเข้าแล้วติดบ้ามติดบ้ามสวยสวยสวย
เกือบสยองไอ้
สีหน้า Ipodpro เองก็ผมว่าเขาก็ ไม่ค่อยพอใจกับผลงานเขาในวันนี้สักเท่าไหร่หรอกครับภาพรวม
นะครับ Ipodpro ในเกมนี้ damage
มันแบกเลย
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยโอ้โหบอกให้ดูพวกแบบดาราเกาหลีไปดูอะไรเป็นเล็บเนี่ยดู โอ้ มันโดนสั่งตามมา ตาปูดเลย
ถ้าพรุ่งนี้อยู่ห้องนู้นทำไง พรุ่งนี้ขอห้องนี้ได้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้อยู่ห้องนี้พรุ่งนี้อยู่ห้องนี้
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เรา นี่มันนั่งเชียร์ยันขอบสนามเลยเนี่ยน้องชาย เฮ้ย2 วีคแล้วเนี่ยมาดู2 วีคแล้วเนี่ย
มอนพูดไปเลยคำเดียวมึงหยุดดิ มอนพูดไปเลยมึงหยุดดิ คำเดียว
อย่าสอนน้องไม่ดีดิอย่าสอนน้องไม่ดี
คำเดียว Toro ลาก๊อต ขอเคล็ดลับหน่อย
ออกเกาะสะท้อนครับก๊อตโดนเกาะสะท้อนตายกูจะรู้อ่ะ
อันนี้มันไม่สู้เกาะสะท้อนหรอ
ใช่เกาะสะท้อนมันแรงกว่าเลย
เห็นทีนาคอด Almondp จะไม่มา จะต้องโยนให้กับ NTNz แล้วล่ะนาคอด NTNz พรุ่งนี้นะเจอกับไฮอุ้ยไฮด้าไม่ใช่
พรุ่งนี้เลยเหรอ
มาทำไมนาคอสอ่ะ
พรุ่งนี้กับไฮด้าไป
เอาธรรมดาพอ
ธรรมดาให้รอดก่อน
เอาธรรมดาพอ
วัดไปว่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ นั่นคือสารคดีตัวลีเมอร์ มาครับ เราจะไปดูตัวลีเมอร์กัน ตัวลีเมอร์นะครับ เป็นสัตว์สันโดษนะครับ อยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับตัวลีเมอร์ สวัสดีครับตัวลีเมอร์ <laughs> ตัวลีเมอร์เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมาก เราห้ามเข้าไปใกล้มันเกิน3 เมตร บ๊ายบาย
สองคนนี้วันนี้ชอบเกมไหนสุด เริ่มจากป๊อตก่อน
เกมเอลสูครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พ่อแพ้ ร้อยแตก
พูดมา
กลับบ้านดีกว่าแก๊งเราที่เรากลับบ้านเนี่ย
ชอบเกม ฟินิกซ์